เสียงจีครับลิดอโคเฮนเปิดเข้าได้แล้วตั้งเท้า8 วิซ้ำได้ไหมโอ้โหแม่เสียจังหวะครับ
ดูอีกครั้งจังหวะจ่ายของเรื่องโคเฮนมาเข้าทางเอวันโดครับแต่ว่าต้องชมปฏิกิริยาของจิรวัตรครับ เซฟมือเดียวไว้ได้ครับโอ้โห
ทางอยู่โลซ่าไหลมาจังหวะนี้ได้บอลแล้วครับตัวสำรองเปิดมาแล้วได้มงเลยทันทีโอ้โหเป็น super save เลยครับ
ทางประจวบดูครับ สยามเปิดมาแล้วโฉบมาโอ้โหแต่ว่ามัน ตรงตัวด้วยนะครับ ของทางกิติพันธ์เปิดแม่นมากๆนะครับแล้วก็โฉบมาหม่งเนี่ยดีแล้วแต่ว่า
บอดี้อีลฟาดเปิดฉลับแล้วก็เอ้าโอ้โห แม่ ฉลับและกลายเป็นของดีครับแต่ว่าต้องชมคนนี้ครับณัฐพัฒน์มากท้วมครับได้เซฟแล้วครับช่วงท้ายเกม
ชกไปได้ครับดูครับจังหวะเปิดมาแล้วบอลไปฉลับครับนี่ครับโอ้โหปลายนิ้วนิดเดียวครับ อิรฟานเปิดมาแล้วไปฉลับนะครับ
ให้สัญชาแล้วครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้โมงเช็ดโอ้โหแล้วเกือบจะเข้าแล้วโอ้ปัดทิ้งไปได้ครับนนท์ม่วงงาม
จังหวะภาพช้าเซฟสวยๆของนนท์ม่วงงามกันอีกครั้งครับ
เควินให้ได้แล้วก็เควินเปิดเรียกเข้ามาโอ้โหฉลับแล้วก็อีกทีหนึ่งโดยบดินทร์โอ้โหไปติดเซฟยังไม่เข้า
ยังต้องชมปฏิกิริยาของสรานนท์เลยนะครับแต่ทำกันสวยงามจริงเลยครับปาดเข้ามาครับ มาถึงปลายเท้าของบดินทร์เลยครับได้โอกาสยิงแบบจ่อๆเลยครับ ยิงจังหวะนี้แต่ยังตรงตัวของสรานนท์ครับปัดไว้ได้ครับน่าเสียดายสุดๆเลยครับลูกยิงของบดินทร์
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ